คุมตัวแอนนาคาสนามบินหลังถูกหมายจับคดีหวยทิพย์ เดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแอนนาพิธีกรชื่อดัง ซึ่งหลังจากถูกออกหมายจับคดีหวยทิพย์วันนี้ หก มิถุนายน หลังแอนนาเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ และตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้มารับตัวพร้อมหมายจับ และนำตัวมาที่สน.ทองหล่อเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันเล่นการพนันสลากกินรวบพนันเอาทรัพย์สินกัน โดยไม่ได้รับอนุญาต โดยเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้ และร่วมกันโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ขณะที่แอนนาได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่า สิทธิผู้ต้องหาไม่มีอยู่จริง โดนตม.ถ่ายรูปถ่ายคลิปตั้งแต่นาทีที่ลงเครื่อง Welcome to Thailand สำหรับบรรยากาศที่สน.ทองหล่อขณะนี้มีสื่อมวลชนจากหลายสำนัก มาปักหลักรอทำข่าวแอนนากันจำนวนมากค่ะ